ใช่ค่ะ มากๆเลยนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนเพลินพัฒนาครับ พอดีมีงาน เอ่อ งานประจำปีของโรงเรียนเนอะแต่ก่อนชื่อว่า งานลมข้าวเบา เงาเดือนเพ็ญอะไรสักอย่างนะผมจำชื่อ ไม่ผิดนะ แต่เพลินปีนี้เขามี เอ่อ ราชินีเนาะ ก็เลย อาจจะงดกิจกรรมรื่นเริงครับ แต่ก็ยังมีเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนชื่อใหม่อ่ะผมก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอ่ะ ก็จะมีเปิดบูธขายของ อันนี้ปุณก็ขายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดิน ไปดูปุณกันว่าปุณขายอะไร อันนี้เราก็เดินพาเดินดูซุ้มอื่นๆก่อน ก็จะเป็นของขายเกี่ยวกับของไทยๆครับ
แล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งด้วยนะคะพี่ปอก็คือว่าใครที่เข้าไปถ่ายรูปในสามซุ้มนี้ไม่ว่าจะเป็นซุ้ม
กินอะไรกันแม่ผมจีนเหรอ
ทำคลิปอีกแล้ว
แฉ <laughs> มีสมุนไพรไทย มี ขนมไทย อาหารไทยอะไรพวกนี้ก๋วยเตี๋ยวขนมจีน มีของที่ระลึก มีเสื้อ นี่มีก๋วยเตี๋ยวครับ อาหารเหนือ มีลูกชิ้น ของทอด ผลไม้ ไอติมพอเพียงน้ำผึ้งป่า โอ้อันนี้ดูน่ากินนะ ไข่เจียว เดี๋ยวนี้เขาเก็บว่าวด้วยพ่อเห็นเขาเก็บว่าว เดี๋ยวเดินไปดูดีกว่า เดี๋ยวค่อยพาปุณมาซื้อ อันนี้มีเหมือนของย่าง
อันนี้ไก่อนุบาลนะ อันนี้ใช่สามสามค่ะ
ไก่ทอดนี่มีข้าวเกรียบว่าวด้วย
พี่ปอคะการแสดงชุดที่สอง
ถุงละยี่สิบบาทเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกลับไปกินดีกว่า
เขากรี๊ดให้เราใช่ไหมคะ
แล้วมีการแสดงของเด็กๆเมื่อกี้เป็นการร้องเพลงพระราชนิพนธ์
อ้าวเหรอ
ผ่านไปแล้วมีน้องมีนาเพื่อนปุณณ์ พี่จิตรเมธ
เอาตบมือให้นะต่อ แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะการแสดงชุดต่อไป อย่าพลาดกันทีเดียวเชียวชื่อชุด
มีคนก็มีมานั่งผู้ปกครองก็มานั่งกินกันจริงจังเลย
ลำน้ำเจ้าพระยา ชุดนี้เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสามทับสามซึ่งครูผู้ดูแลก็คือครูออนจากโรงเรียนชีวิตนะคะช่วงชั้นอนุบาลนั่นเอง
เดี๋ยวจะมีการแสดงอีก
การแสดงนี้ค่ะจะใช้ทำนองเพลงลำน้ำเจ้าพระยาลำนำนี้ก็คือการพรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ความสวยงามหรือความงามของแม่น้ำในช่วงแรกจะเรียกความฮึกเหิมด้วยการส่งเสียงพายเรือในลำน้ำแห่งนี้และร่วมกันร้องเพลงแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมเคลื่อนไหวไปสายน้ำที่งดงาม
มีน้ำ น้ำเงี้ยวด้วย
จึงนั้นลำน้ำเจ้าพระยานะคะ แต่ว่าความสวยงาม
โอ้มีหมูสะเต๊ะด้วย
ล้นตลิ่งมาสักพักใหญ่ล้นตลิ่งมาสักพักใหญ่
น้ำเหมือนกัน เลยนะคะ
อันนี้คือยังจัดอยู่ใช่ไหมคะยังจัดไม่เสร็จใช่ไหมคะ ว่าไปเราคุยกันก่อนดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้างที่ดิฉันรู้เพราะว่าดิฉันดิฉันกินข้าวเกรียบว่าว
ว่าไปค่ะพี่ปอค่ะ
เนื่องจากว่าเรานั่งอยู่ข้างเวทีแล้วคุยไปคุยมาเราหันไปเจอข้าวเกรียบ
เดี๋ยว อ้าวคุณน่าจะ ออกไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าอันนี้เมื่อกี้ปุณเขาขายอยู่ตรงนี้เป็นแกงหอง นี่เมื่อกี้พ่อก็มาซื้อไปแล้วที่ปุณจะขายอยู่ตรงนี้แต่นี้ปุณน่าจะหมด อ่าหมดช่วงของเขาแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูหาปุณกันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนกัน อ่าเดี๋ยวเรา หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วครับไปดูซิมีอะไรข้างใน เอาเปิดม่านหน่อย โอ้มีเยอะแยะเลยเนาะ อ้าวอ้าวยูมินยูมินอยู่นี่อ่ะ ไหนไปดูดิมีอะไรอีกเร็วไหนพูดไปดูดิไหนมีอะไรอีก โอ้ ไหนเดี๋ยวไปดูก่อนดิเดี๋ยวดูก่อนดิ โอ้สวยเลยเนาะ เราไปดูซุ้มอื่นต่อ นี่ซุ้มที่เป็นต้นไม้ สวัสดีครับไหนเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย ไหนมีอันไหนอีกนี่ไหนอีกดูดิ มีไหนอีก นั้นเข้าแล้วนั้นเข้าไปแล้วไงเมื่อกี้ ไหนเข้าไหนอ่ะหนุนก็เข้าอันอันหน้า หน้าหนุมานเราก็เข้าไปแล้วเมื่อกี้นี่ไง สวัสดีครับ ได้อะไรยัง ไปตรงไปบุญตรงไป ตรงไปตรงตรงไปตรงไป <laughs> ไม่เอาครับ ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปก่อนไปดูได้มีอะไรข้างหน้าลูกไป โอ้นี่มีกุ้งเผาด้วย ตรงไปก่อน มีอะไรที่ตะกร้า ไปตรงไป
สร้างงานส่งเสริมชาวบ้านให้มั่นคงเฮ เอาเฮ เฮ
ห้าสิบนะคะพี่เดินกลับบ้านนะคะ ห้าสิบบาท
<laughs>
ยาวนะ